ถึงแล้วครับฉากนี้พบและสัมผัสกับพระเอกของท่านนักร้องของคุณ นพรัตน์ ไม้หอมครับเสียงปรบมือให้การต้อนรับรอยยิ้มของท่านนะครับเป็นกำลังใจ ให้กับพระเอกของท่านนักร้องของคุณนพรัตน์ ไม้หอมครับ คืนนี้กราบขอบพระคุณนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าวาดวัดเทียนถวายกราบขอบพระคุณทางคณะกรรมการหรือทางคณะเจ้าภาพผู้จัดหานะครับ ปีหน้านะครับเราก็ยังเจอกันอีกนะครับ29 พฤศจิกายนปีหน้าครับเจอกัน วันที่ 5 และวันที่ 6 นี้นะครับเราพบกันที่ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ และฉากนี้ติดตามไปด้วยนิพาพรกลิ่นพยอมครับ และติดตามไปด้วยพระเอกดังจากบ้านโป่งราชบุรี พระเอกคนนี้น่ารักครับ พบกับพระเอกฟรีสไตล์น้องไอซ์ อนันต์ครับ วันนี้ท่านดูนพรัตน์ ไม้หอมออกมาด้านหน้าเวที ก็ เหมือนดูปลาทองในตู้ปลานะครับ <laughs> หยอกหยอก ขอบคุณนะครับความรักความเมตตาของท่านผู้ชมที่เคารพรักที่มอบให้กับทีมงานของนพรัตน์ ไม้หอมครับ เปิดไมค์ที่นพด้วยนะครับ
โหลโหล ไม่ดังไม่ดัง
ตอนในที่นบแล้วยังครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องฝีมือ ก็ล่ำลือ ไม่ไกล ดูแคล่วคล่อง ว่องไว ไม่มีใคร กล้าทวน ประมาณนะ มันบุก ไปเสียทุก กระบวน
เป็นยอดนักรบ ผู้ชาญฉลาด อยู่รับใช้ จอมราช ด้วยความสามารถ ล้วนๆคงไม่มีใคร มาทาบ ทั้งเพลงดาบ เพลงทวน
สวัสดีครับแม่
ขอให้ลูกทั้งสองมีความสุข แม่นี้คือแม่นมนันทยาเป็นแม่นมของ พระราชโอรสและเป็นแม่ของเจ้าทั้งสอง เพราะฉะนั้นแล้วจะทำอะไรต้องระมัดระวังนะลูก
แม่
เราต้องอยู่ข้างนอก
ฉันนนทยา เกิดมาเป็นลูกชายคนโต แต่แม่รู้หรือเปล่าว่า น้องชายน่ะ
โอ้โหหน้าพอกับแม่เลย
อธิบายมึงดูให้ดีเลยครับ
เสียงกูยิ่งอารมณ์ไม่ดีหมาที่ไหนมาเห่าหัวซะ
เขาแพ้แดดแม่แล้ว
เดี๋ยว จะแทงไส้แตกเลยเดี๋ยวมึงรู้จักไอ้บาสมีคู่ไหม
โอ้โหเก็บแรงไว้ตบแต่พวกคุณ
แม่
อะไร
น้องชายไม่เคยฟังฉันเลย
ค่อยพูดค่อย
ฉันเป็นพี่ชายคนโตชี้ซ้ายมันไปขวาชี้ขวามันไปซ้ายนับวันมันทำตัวเป็นพ่อฉันแล้วเนี่ยรู้ไหม
ทำไม ก็ไม่มีพ่อไง
เออ
ก็เลยต้องเป็นพ่อแทน ก็โง่แบบนี้ไง
โอ้นี่มึงว่ากูโง่เหรอ
อย่าคิดว่าตัวเองเกิด
นี่กูเป็นพี่มึงเนี่ย
อย่าคิดว่าตัวเองเกิดก่อนและจะมีความรู้มากกว่า
ทำไมกูเกิดก่อน มึงต้องฟังกู
เดี๋ยวนี้มันยุค 5G แล้วพี่
โอ้แค่พูดแค่นี้มึงเล่นเสียง
พี่คนแก่ พี่ไม่ทันโลกแล้วพี่
ทำไม มึงจะมาชี้หน้ากูทุกคนที่ไหมเนี่ย
ทำไมชี้ไม่ได้
วันหยุด
ไม่หยุด
วันหยุด
ไม่หยุด
เบื่อเว้ยเบื่อลูก
เข้าไปดูกันไหม
เฮ้ยเรามาบ้านถูกเขาเปล่าเนี่ย
เป็นอะไรของหนาเนี่ยฮะเป็นอะไร
ก็ดูดิพี่มันอวดเก่งมันหาว่ามันเก่งอะพี่แม่
คนพี่ก็อย่างนั้นคนน้องก็อย่างนี้เป็นพี่น้องคานตามกันแท้ๆทะเลาะกันอยู่ได้กัดกันกันก็หมา
แม่ครับ
ฮะ
แม่ แม่ครับ
และเสียงเองดังไปข้างบ้านที่แม่จะอายชาวบ้านชาวช่องเขาบ้างไหมฮะกูจะอายเขาไหมเนี่ย
แม่แม่ แม่ครับแม่
อะไร
แม่คือผมมาหา
ไอ้ก๊อฟ
หมด
มึง
เห็นไหมเนี่ยว่ากูยุ่งอยู่กูสอนลูกกูอยู่มึงเห็นบ้างไหมอย่ามาเสือก
รู้ ครับ
แล้วฟังบ้างไหมเป็นพี่ชายคนโตรู้จักฟังแม่บ้างไหม
ฟังจะ ฉันฟังแม่แต่มันไม่ฟังฉันน่ะ
จะทะเลาะกันไปถึงไหนจะให้แม่ปวดหัวไปถึงไหนฮะ
แม่ครับ
ทุกวันนี้กูก็ประสาทไม่ค่อยดีอยู่แล้วอะไร
แม่ มา หามนทยา
หาเรื่องอะไร
ไม่รู้เขาไม่ได้ตั้งชื่อเรื่องมา
อย่านะอย่านะ
หาเรื่อง
มึงมาหาพ่อหาแม่เหรอที่นี่อ่ะไอ้ก๊อฟ
ยายหญิงเขาเป็นที่อะไรไม่รู้
มึงก็ไป
กูลมไม่ดีเว้ย
เข้าไปส่งเดช
เขามีปัญหาครอบครัวมาป่ะ
อย่านะอย่านะอย่านะ
โอ้
อย่ามายั่วอารมณ์ให้แม่โมโหนะกูว่าอดกลั้นมานานแล้วอดกลั้นมาหลาย
ผมไม่เคยยั่วแม่ผมไม่เคยยั่วแม่
อ่ะแล้วพูดอะไร
แต่พี่สิมันชอบยั่วผม
มึงยังไม่หยุดอีกเหรอเนี่ย
พี่ครับ
นี่แม่พูดไม่ฟังเหรอเนี่ยฮะ
พี่ผมสวัสดีครับ
อะไรนั่น
แล้วกูจะไป
ผมมามนทยาป่ะครับ
ไอ้
ไม่ใช่กู
มึงไปนู้นมึงไปทางนู้นทางนู้นป่ะแถบนี้
ปัญญาอ่อนนะมันลูกเต้าเหล่าใครก็ไม่รู้
แถบนี้ แถบนี้ก็โอ้โหชิบหายไม่ต้องงอขนาดนั้นหรอก อย่างนี้ค่อยชั่วหน่อย
พี่ครับ พี่ครับ
ทำไม
ใช่มังลายมังลายครับ
มังไรมังพ่อมึงเหรอฮะกูเราไม่ดี มึงใคร
คือเป็น
มนทยาหามนทยา
กูเป็นใครเนี่ยในเรื่อง กูงงเรื่องไปหมดแล้วที่หมายว่าได้บท
เนนมาสีอ่อง ผมมาตามมนทยาครับแล้วก็น้องชายเขา
กูมนทยา
อ้าว
มีอะไร
ตอนนี้ท่านราชบุตรมีคำสั่งให้ขึ้นเฝ้าโดยด่วนเลยครับ
ครับนี่ครับ
คุณมาสีอ่องจำไม่ได้เหรอ
ที่เพิ่งศึกมาเหรอเนี่ย
ใช่ก็เพิ่งศึกมาไง
ทำไม
เพิ่งศึกจากบวช
ไปบวชมา
ใช่
รูปร่างเขาแพ้ผ้าเหลืองบอกว่า
ทำไม
ผ้าเหลืองมันกัดมาด้วย
มึงใครเนี่ยมึงใคร
ผมเป็นทหาร ในเมืองเนี่ยว่าไม่ได้เลยตัว
คุณแม่
พระองค์ท่านมีรับสั่ง
สวัสดีครับคุณแม่
ให้เราสองคนพี่น้องขึ้นเฝ้า แม่ไม่ต้องเป็นห่วงฉันไม่ทะเลาะกันหรอกฉันคุมมันเองแม่ไปพักเถอะ
ไปกันดีๆไปกันดีๆนะไม่ไปทะเลาะกันกลางทางล่ะ
อยู่แล้วแม่
อายเขา
ไม่ต้องกลัวหรอกแม่แม่คิด
พี่ด้วยลงไปให้มันดีๆหน่อยเถอะ
ไม่เหมือนบ้านในเมนจัดเมนจาเลยวะ
เออ ไม่บ้านนี้วุ่นวาย
มาเนี่ย
ไม่ต้องมาจับ
ไอ้มันจะแล้วบอกวันนี้
พูดเดี๋ยวมันต้องต่อยกันทุกคน
เดี๋ยวหนังติดแขนกู
โอ้โหอะไรวะ
อะไร อะไร
เฮ้ยวันนี้นพรัตน์เขาเป็นอะไรอ่ะ
อารมณ์เสีย
ประจำเดือนเขาไม่มาเลยวะ
ผู้ชายอีบ้า
โอ้แต่รุ่นนี้คงหมดแล้วล่ะ
กูเป็นทหารมาก่อนมึงพระองค์ท่านมีเรื่องด่วนเพราะฉะนั้น จะไปทางเดิมไม่ได้ ต้องไปทางลัด เลี้ยวซ้ายออกหน้าวัดนี่
ขี่ไม่ไหว
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวขวา
กูบอกให้เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวขวามันใกล้
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวขวา
เฮ้ยนู่นตรงออกสายเสียแม่งเลย จบไป
อย่าไปยุ่งกับมัน
เมื่อมึงมั่นใจ ว่าขวามือไปทางลัด แต่กูว่าซ้ายมือคือทางลัดงั้นมึงมาพนันกับกู
มาดิ
ขี่ม้าคนละตัว ใครถึงก่อนคนนั้นชนะ
ก็ได้ แล้วม้าแก่ๆแบบนี้มันจะทันไหมมันไม่ทันมันไม่ทันม้าหนุ่มๆม้าหนุ่มๆเปรียว
เดี๋ยว
เชื่อสิ
เดี๋ยวมึงก็รู้
แล้วม้าขี่ม้าใส่แมสเดี๋ยวมึงก็รู้
เดี๋ยวมึงอะก็รู้
มา
หายาลมจะลงมาด้วย
ทำไมไอ้สองพี่น้องนี้ไม่เหมือนว่าไอ้เนนจับเนนจาเลย
แม่ดูวุ่นวายยังไงก็ไม่รู้ว่า